สวัสดีครับ อยู่กับผมที่ช่อง Diy ทุกอย่างที่คิดได้นะครับ ผมคิดอะไรได้ ผมก็จะ Diy ทำเป็นคลิปให้ดูกันเฉยๆนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการทดลองนะครับ คลิปเล่นๆหลังจากที่ผมได้ทำท่อตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไปสักพักหนึ่งมันเป็นท่อดังนะครับ มันจะเป็นคลื่นเสียงเหมือนวงกลมออกไปนะครับ ยิงไกลๆผมไม่ได้เอาไปวิ่งในถนนนะครับ ผมจะใช้เฉพาะตรงที่ที่ผมใช้อยู่แถวนี้ มันก็ไม่ได้รบกวนคนเท่าไหร่หรอกครับ แต่ หลายคอมเมนต์นะครับบอกว่าให้ผมตัดตรงนี้ออก วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาตัด ตรงปลายตรงนี้ออก แล้วเรามาดูกันนะครับ เสียงมันจะเปลี่ยนไป แบบไหนครับ โลโล โลโล1 2 3 test ขนาดพูดใส่ตรงนี้มันก็ยังจะดังขึ้นด้วยนะครับ <laughs> โอเค วันนี้ผมก็เลยจะมาเปลี่ยน จะมาแก้ไข แล้วก็ตรงนี้มันมีรอยแตกด้วยครับ เดี๋ยวผมจะอุดแล้วก็จะตัดปลายท่อแล้วก็เอามาประกอบสตาร์ทฟังอีกทีนะครับ วันนี้ ปลายมันยื่นออกมานะครับ เสียงมันอาจจะยิงเลยตรงกลวยนี้ออกมา เดี๋ยววันนี้ผมก็เลยจะตัดให้มันจำนี่เลยนะครับ จะถอดออกไปตัดแล้วก็เอามาประกอบ ใส่เหมือนเดิมแล้วเอามาสตาร์ทอีกทีมันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ คอยติดตามกันดู ก็ยังเป็นท่อแป๊บนะโดนฝนด้วยนะครับ เริ่มจะเป็นสนิมแล้วตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูตอนถอดแล้วก็ แก้ไขหน่อยนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันจะ นี่ครับมันจะแตกเพราะว่าผมเอาไปไถตรงนี้ครับ ไถขอบ นี่ครับเอามาไถแถวนี้ นี่ครับ มันก็เลยไปโดนกิ่งไม้อะไร มันก็เลยดันไปแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอาไปแก้ไขใหม่นะครับ วันนี้ ตอนถอดก็ง่ายๆนะครับ ใช้ประแจเบอร์ 12นี่ครับเหมือนเดิม ถอดตรงน็อต3ตัวนี่ครับตรงท่อนี่ นะมันจะมีน็อต3ตัวถอดออก แล้วก็เอาไปแก้ไขใหม่ เราก็ทำการถอดขันออกแบบนี้นะครับ3ตัว โอเค ผมทำเล่นๆนะครับ เอา ทำทดลองเฉยๆนะครับคลิปที่ทำท่อนี่ครับ ไม่ได้เอาไปใช้งานจริง นะครับ เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะ สรรเสริญเรา <laughs> ไม่ได้เอาไปวิ่งในถนนนะครับ วิธีถอดท่อนะครับมีเทคนิคอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับให้ถอดตัวสองล่าง น็อตสองตัวข้างล่างออกก่อนนะครับเพราะว่าข้างบนมันจะเป็นน็อตตัวเมียนะครับข้างล่างจะเป็นน็อตตัวผู้ มันจะเป็นเหมือนแบบว่าเกาะได้นะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องคูโบต้า RT 100นะครับตัวนี้ เครื่อง10แรงนะครับแล้วก็ทำการหมุนน็อต สองตัวล่างนี้ครับออกเลย ก่อนออกก่อน มันจะง่ายมากเลยครับถ้าทำแบบนี้ครับหมุนตัวน็อตตัวนี้ออกก่อน แล้วก็อีกอันหนึ่ง นะครับเอาตัวนี้ออก นี่มันจะหลุดออกแล้ว แล้วก็ขันน็อตตัวสุดท้ายออกแบบนี้ครับแล้วก็ดึง ออกได้เลย นี่ก็ออกแล้ว ท่อก็จะมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำการแก้ไข ปรับปรุงใหม่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาท่อเดิมมาใส่ก่อน ท่อเดิมก็นี่ครับใส่ได้เหมือนเดิมผมไม่ได้เอาทิ้งนะครับ เอาท่อเดิมมาใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ ปะเก็นก็ใช้ตัวเดิมนะปะเก็นท่อ ใส่ไปก็เหมือนเดิมครับใส่น็อตตัวเมียเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ใส่น็อตให้มันตรงรูแค่นั้น ก็ขันเข้าไป ตอนแรกก็เอามือนี่นะครับขันเข้าไปเลย ให้พอตึงมือแล้วก็เอาประแจ ขันเข้าไปให้มันแน่น อีกทีนะครับ แน่นก็พอประมาณนะครับตึงๆมือ อย่าไปขันแน่นมากนะครับเดี๋ยวมันจะน็อตขาดได้ แล้วก็ขันเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ โอเค นี่ครับประมาณนี้ แค่นี้ก็ เครื่องก็อยู่ในสภาพเดิมแล้วครับเรามาทำการสตาร์ทเครื่องอีกที นี่เสียงเดิมๆนะครับ เสียงจะนิ่มๆนุ่มๆ โอเคเดี๋ยวเราเอาท่อตัวนี้ไปแก้ไขใหม่ โอเคครับแล้วก็จะทำการถอดน็อตตรงนี้ ออกนะครับ ถอดออกเลย น็อตเบอร์14นะครับ ทำการถอดน็อตตรงนี้ออกก่อน มันถึงจะตัดทั้งข้างในได้นะครับ โอเคครับถอดเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้ ก็จะเหลือเท่านี้ ถอดเสร็จมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ โลโล1 2 3 test test โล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  โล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  โอเค มาทำต่อกันเลยนะครับ โอเคเราก็เอามาลงเครื่องตัดเลยนะครับ ไฟเบอร์ ก็จะตัดประมาณนี้ โอเคตัดกันเลย โอเคครับท่อตัดออกมาแล้ว อันนี้ก็ตัวเดิมมันนะ ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับท่อ เดี๋ยวเราจะทำการ แต่งนิดหน่อยแล้วก็ เอาโทรโข่งครับใส่เข้าไปใหม่ เดี๋ยวเรามาทำโทรโข่งต่อครับพอดีมันแตก มาต่อที่ โทรโข่ง <laughs> ก่อนกันนะครับ มันจะแตกตรงนี้ครับผมก็เลยจะใช้วิธีการเชื่อมเอานะครับโดยผมจะใช้เครื่องเชื่อมตัวนี้นะครับเป็นเชื่อมมิก ใช้ลวดฟักคอนะปรับไฟก็จะประมาณเท่านี้นะครับ เป็นเชื่อมมิก โอเคมาดูกันต่อเลยครับ ตอนแรกมันจะใส่กาวไม่ได้ครับผมก็เลยจะออก เข้ากับเหล็กนี่ก่อนนะครับ มันก็จะประมาณนี้เนาะ เอาแบบนี้ดีกว่า โอเค เชื่อมไว้ชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆแกะออก แล้วกัน ข้างบนมันจะบางมากเลย ตรงนี้นะครับ ไม่รู้จะเชื่อมได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเชื่อมเสร็จโอเคครับ เชื่อมเสร็จ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอดีผม พยายาม ไม่ให้มีรอยรั่วนะครับ ก็อะไรที่มัน มีรูมีอะไรผมจะอุดให้หมด ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่าเสียงออกมามันจะเป็นยังไงเรามาดูด้วยกันนะครับ วันนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็ เอาออกได้เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกัน ประกอบเข้ากับ ตัวท่อ ท่อวันนี้ไม่มีปลายนะครับตัวนี้เอาออก จากเครื่องเดินทางมานี่ก็ออกนี่เลยครับเดี๋ยวมาลงมาดูกันครับ วันนี้มันจะเป็นยังไงทดลองดูวันนี้ แล้วก็น็อตเนี่ยครับใส่เข้าไป ตรงรูเดิมมัน ใส่แบบนี้เลยแล้วกันนะครับ เอาด้านนี้ดีกว่านะ เอาด้านนี้ครับมันจะได้ไม่มีอะไรโผล่ออกมา เอาเข้าหนึ่งรูก่อน เอาเข้าไปก่อนหนึ่งรู แบบนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็เอาอีกน็อตที่เหลือใส่เข้าไปให้มันครบ ถ้าใครคิดจะทำตามก็ขอเตือนก่อนนะครับว่า ทำแบบนี้ คนข้างเคียงหรือว่าชาวบ้านอาจจะโดนด่า โดนเขาด่าเราได้นะครับ คลิป ในการทำตัวนี้เป็นการทดลองเฉยๆนะครับไม่ได้เอาไปใช้งานจริงนะครับขอบอกไว้ก่อน คลิปที่ผมทำนะครับมันก็ เป็นคลิปที่มีสาระบ้างบางคลิปก็ไม่มีสาระเลย ก็มี นะครับ บางคลิปก็ดีบางคลิปก็ไม่ดี บางคลิปก็มีคนด่าบางคลิปก็ มีคนชมนะ <laughs> เป็นเรื่องปกติ นะครับก็ใส่น็อตเข้าไป เป็นการทำเป็นการทดลองซึ่งผมเองก็อยากรู้ เหมือนกันนะครับว่ามันทำไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ทำไปแล้วหาเสียงที่ใช่ หาสิ่งที่เจอนะครับมันจะเป็นยังไง บางคนก็บอกว่าผม อะไรนะไม่มีเวียก ไม่มีเวียกทำหรือไงบางคนก็ว่าบอกอย่างนี้ นี่ครับเวียกผม รู้สึกว่าตัวนี้จะติดขัด หน่อย โอเค ตอนนี้ท่อก็ใส่สำเร็จแล้วนะครับ ก็แน่นอยู่ ก็แน่นอยู่นะครับ โอเคไม่มีรอยรั่วแล้วนะครับ มาดูตรงนี้ ดู ไม่มีรอยรั่วแล้วนะครับไม่แตกแล้ว ก็ โอเคเดี๋ยวเราไปลองใส่รถกันดูนะครับมันจะเป็นยังไง ตัวนี้ตัวแก้ไขใหม่ นะครับไม่รู้ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะ ไม่มีปลายยื่นออกมาตรงนี้แล้ว จากที่ผมคิดเท่าที่ตาดูเท่าที่สมองคิดนะครับ เสียงมันน่าจะเกิดออกจากตรงนี้แล้วมันก็จะเป็นวงกลม ขยายออกมา มันน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันดูนะครับมันจะเป็นยังไง <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็เราก็มาอยู่ที่รถไถแล้วครับ แล้วก็ทำการถอดท่อเดิมออกเหมือนเดิมนะครับนี่ตรงนี้ เอาประแจเบอร์12เนี่ยถอดน็อต3ตัวเนี่ยเหมือนเดิมแล้วก็ทำการถอดออกมาน็อตตัวล่างก่อน เช่นเคยนะครับ ถอดออกง่ายๆครับแบบนี้ เป็นการถอดท่อที่ง่ายมากครับถอดท่อรถไถเดินตามเครื่องนี้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นน็อต3ตัว นะครับแล้วก็ท่อเดิมออกมา มากองไว้ตรงนี้ประเก็นก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคเราเอาท่อลงมาใส่กันเลย นี่นะครับ ท่อ ที่ทำขึ้นมาที่ทำ เสร็จนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ก็น็อตตัวเมียเข้าไปก่อน แบบนี้เลยนะครับ พอมันใส่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ทำการขันเข้าไปเหมือนเดิมแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ พอตึงๆมือพอ โอเคประมาณนี้ นี่ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับ ท่อ ที่ปรับปรุงมาใหม่นะครับ ไม่มีที่ลงมาแล้วยิงออกมาตรงนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ คราวนี้ผมก็จะทำการสตาร์ทเครื่องกันนะครับว่าเสียงออกมาจะเป็นจังไดนะครับ ดังกว่าเดิมมากเลยครับคราวนี้ ดูยิงมุมตรงครับ นี่ขนาดไม่ได้เร่งนะครับนี่ ความรู้สึกผมตอนนี้รู้สึกว่าดังมากกว่าเดิมเลยนะครับ ดูการแตกครับ โอ้โห โอ้โห <laughs> สุดยอด ยิ่งกว่า เสียงลั่นมาก โอ้อันนี้เป็นการทดลองนะครับไม่ได้เอาไปใช้งานจริงไม่ได้เอาไป วิ่งบนถนนนะครับ เสียงแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ มันดังจริงๆนะครับ ตอนเบิ้ลตอนเร่งนี่โห สุดยอดนะครับ ตอนเร่งนี่ไม่ธรรมดามากนะครับ ท่อตัวนี้ โอ้โห ดูอีกทีนะครับ นี่ตอนผ่อนตอนหอบๆนะครับไม่รู้ว่ามันจะหอบยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> ตอนเร่งเครื่องมัน พูดไม่ได้ยินเลยครับมีแต่เสียงท่อกลบเสียงผมไปหมดเลย ท่อหรือลำโพง ดูรอบๆครับ ถ้าเราอยู่ด้านหลังมันก็จะไม่ดังเท่าไหร่นะครับถ้าอยู่ด้าน ยิงออกตรงๆนี่โอ้โห สนั่นเลยครับ หูแทบระเบิด โอ้ดับเครื่องแล้วรู้สึกโล่งใจนะครับสงบนะครับ ตอนสตาร์ทนี่โหเสียงดังดังสนั่นเลยตอนเวลาเร่งนี่โหแสบแก้วหูเลยนะครับ ก็ไม่ได้เอาไปใช้งานจริงนะครับเป็นแค่การทดลองนะครับวันนี้ผมก็เลยตัดมาตัดแล้วมา test ดูเสียงดังขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับสำหรับท่อใบนี้ท่อไอเสียนะครับ ก็ เป็นท่อที่ทำขึ้นเองนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น ปรับปรุงแก้ไขนะครับ เป็นเวอร์ชั่นแก้ไข เป็นไงครับคลิปนี้ก็ทำให้ดูแล้วนะครับสำหรับการตัดปลายออก ผลปรากฏว่าเสียงดังขึ้นกว่าเดิม มากเลยครับ เวลาเร่งนี่สนั่นเลยครับ <laughs> ผมไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนี้นะครับ ตอนเร่ง ผมไม่ได้วิ่งออกถนนนะครับ เอาไว้แต่แถวนี้นะครับ คงถ้าวิ่งออกถนนนี่ ถ้ามันยิงตรงๆเข้าหาคนนี่ ผมว่าน่าจะแสบแก้วหูเลยนะครับ ตอนเวลาเร่งนะ ตอนไม่เร่งก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ตอนเร่งนี่โห อันนี้ขนาดเครื่องเดิมๆนะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่เขา modify มานี่โห ผมว่า ใส่ท่อแบบนี้ ก็จะยิ่งดังขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับการทดลอง แล้วไว้ค่อยเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปและคลิปต่อไปอีกนะครับ สวัสดีครับ